ขึ้นไปทางภาคเหนือปัญหาหมอกควันจากไฟป่าในพื้นที่ภาคเหนือยังคงมีอยู่นะคะ ตอนนี้เขาห้ามการเผาทุกชนิดเพราะฉะนั้นถ้าใครเผาโดนจับค่ะผิดกฎหมายเมื่อวานนี้จับได้คนหนึ่งนะคะที่อำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่คนที่ถูกจับคือนายนิพันธ์ชูกิจคุณเป็นชาวบ้านวังลุงจังหวัดเชียงใหม่เป็นชายพิการไปเผาขยะค่ะบอกไม่รู้ว่าเขาห้ามเผาในช่วงหกสิบวันนี้ ตำรวจจับได้ก็ส่งดำเนินคดีนะคะ ข้อหาก็คือก่อให้เกิดเหตุรำคาญในการเผาขยะมูลฝอยเผาหญ้าเผากิ่งไม้โดยไม่ได้รับอนุญาต ปรับไป สองพัน ค่ะ คุยตักเตือนแล้วก็ปล่อยตัวไปนะคะ
นี่เจ้าหน้าที่สรุปรายงานไฟป่าในพื้นที่เฉพาะเชียงใหม่นะครับพบว่ามีจุดฮอตสปอตหรือว่าจุดความร้อนเนี่ย ยี่สิบห้า จุดสูงกว่าเป้าหมายที่ตอนแรกคาดว่าควรจะไม่เกินวันละ สิบสี่ จุดตอนนี้ก็ต้องมีการประชาสัมพันธ์มีการตั้งวอร์รูมนะครับอย่างเข้มข้นเพื่อระวังไม่ให้มีการเผาไหม้ไม่ว่าจะเป็นที่เชียงดาวแม่แตงฮอดหรือว่าดอยเต่าซึ่งส่วนใหญ่สาเหตุพบว่ามีไฟไหม้เนี่ยเพราะการเผาเพื่อเปิดทางล่าสัตว์ป่าอืม
อืม ส่วนที่เวียงแหงเนี่ยก็จับได้อีกคนนึงเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมเป็นผู้ต้องสงสัยลักลอบไปเผาป่าใกล้กับหย่อมบ้านห้วยย่าไซที่บ้านห้วยหกหมู่ที่ห้าตำบลเมืองแหงเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บก็คาดว่าคงวิ่งหลบหนีในวันเกิดเหตุนี่แหละค่ะก็เอาตัวไปตักเตือนที่ฐานทหารร้อยมหนึ่งนะคะนี่ก็หาตัวคนเผากันอย่างต่อเนื่องค่ะจับได้ก็ต้องถูกดำเนินคดีแล้วก็ว่ากล่าวตักเตือนลำปางก็มีปัญหาเรื่องของไฟป่าเช่นเดียวกันนะคะเป็นพื้นที่สปกสี่ขีดศูนย์หนึ่งสวนป่าสักค่ะที่บ้านทุ่งคาหมู่ที่สี่ตำบลแม่สุกอำเภอแจ้ห่ม
ตอนนี้ก็ถูกไฟไหม้เสียหายไปกว่า แปด ไร่นะครับเจ้าหน้าที่ก็ต้องเร่งเข้าไปฉีดน้ำดับไฟให้สนิทรวมถึงไฟที่ไหม้ต้นสักทองเพื่อป้องกันการลุกลามด้วยขณะเดียวกันสายลำปางแจ้ห่มถนนตรงนั้นหลักกิโลเมตรที่ สามสิบสามถึงสามสิบสี่ นะครับก็มีรายงานนะครับว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่ปภ.นะครับต้องกระจายกำลังเข้าตรวจสอบแล้วก็ดับไฟไหม้ป่าสงวนแห่งชาติแม่ทรายคำที่อยู่ริมถนนดังกล่าวครับ
ตรงนี้เห็นว่าลามไปไหม้สายไฟบนเสาไฟฟ้าสายโทรศัพท์สายสัญญาณอินเทอร์เน็ตเป็นแนวยาวหลายหมู่บ้านที่พื้นที่ตำบลบ้านสามอำเภอแจ้ห่มได้รับผลกระทบนะคะ โทรศัพท์อินเทอร์เน็ตใช้ไม่ได้ไฟก็ดับค่ะ